วันนี้ก็ถึงคิวของตัวด้ามฟรีสี่หุนรุ่น เอ ที ห้าหนึ่งห้าเก้า เอ็กซ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบนค่ะ
ผมแบงค์ครับ
ค่ะเราสองคนนะคะมาจากเพจปั๊มลมพูม่าค่ะ วันนี้ก็ถึงคิวของตัวด้ามฟรีนะคะสี่หุนรุ่น
ครับ
เอ ที ห้าหนึ่งห้าเก้า เอ็กซ์ ค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะมีความดีงามไงเดี๋ยวให้คุณแบงค์นะคะ มาช่วยแนะนำอีกทีค่ะ
ครับคุณเบน ตัวนี้นะครับก็จะบอกว่าเป็นด้ามฟรีนะครับหรือก๊อกแก๊กลมนะครับขนาดสี่หุนตัวนี้นะครับตัว body เนี่ยทำจาก composite แล้วครับเสริมด้วยยางนะครับกันลื่นตัวนี้นะครับสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและยังเสริมให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความแข็งแรงด้วยนะครับคุณเบนตัวนี้
เจ้าตัว composite นี้มันช่วยให้เรื่องน้ำหนักเบาด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับน้ำหนักเบาครับตัวนี้น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นโดยประมาณนะครับถือว่าเบามากนะครับ
โอ้เบาจริง
อ่าแล้วตัวนี้นะความพิเศษก็คือก๊อกแก๊กลมด้ามฟรีลมเนี่ยสามารถทำงานในที่แคบได้ดีนะครับตัวนี้ครับอืมครับคุณเบนประมาณนี้
ขอจับบ้างน้ำหนักเบาจริงๆค่ะ แล้วก็ที่เห็นข้างล่างนี้มีตัวท่อระบายลมเนาะ
ครับก็ตัวนี้ก็จะสามารถปรับทิศทางได้ครับคุณเบนก็คือจะหมุนปรับได้เลยเนี่ยครับจะหมุนปรับทิศทางลมได้เวลาทำงานอย่างนี้ครับจะได้แบบไม่รบกวนการทำงานปรับหลบได้อะไรได้
คือเลือกได้ว่าจะใช้งานแบบไหนแล้วก็จะให้ลมหันไปทางไหน
ใช่ครับคุณเบนที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับปรับความแรงได้สี่ระดับก็ปรับลงด้านล่างได้เลย
ค่ะแล้วนอกจากภายนอกที่ดูดีแบบนี้แล้วนะคะตัวสเปคข้างในเป็นยังไงคะ
ตัวสเปคตัวนี้ครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้สามารถทำแรงบิดได้ถึง แปดสิบเอ็ด Newton เมตรนะครับที่รอบความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีครับคุณเบนแถมยังกินลมแค่ประมาณ สี่ ซี เอฟ เอ็ม ครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ลิตรต่อนาทีครับ
เหมาะกับใช้กับปั๊มลมขนาดประมาณไหนคะ
ปั๊มลมที่แนะนำนะครับก็จะเริ่มต้นประมาณ หนึ่งถึงสอง แรงม้านะครับแบบสายพานนะครับจะดีกว่าจะสามารถทำงานได้เสถียรและก็ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นครับตัวนี้
ค่ะคุณแบงค์ช่วย test ตัวด้ามฟรีตัวนี้ให้ดูหน่อยค่ะ
อ่ะได้ครับคุณเบนเดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวกดให้ดูเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้
ค่ะจากการ test แล้วคุณแบงค์ว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดูใช้งานง่ายครับกดแล้วก็ดูไม่สะบัดมากนะครับแล้วก็เสียงก็ถือว่าไม่ดังจนเกินไปประมาณนี้ครับคุณเบน
อืมแล้วตัวนี้นะคะช่างแบงค์ว่ามันเหมาะกับใครคะ
จริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้กับช่างที่เป็นมืออาชีพหรือช่างทั่วๆไปก็ได้ที่ต้องการทำงานในพื้นที่ที่จำกัดอย่างเช่นช่างในการซ่อมเครื่องยนต์หรือว่าอื่นๆเกี่ยวกับ automotive นะครับก็จะสามารถใช้งานได้ครับคุณเบน
ค่ะและที่สำคัญนะคะสินค้าพูม่าทุกตัวเนี่ยจะมี serial number อยู่บนตัวเครื่องนะคะไว้ให้ท่านเนี่ยสแกน serial number เนี่ยลงทะเบียนรับประกันผ่านแอปพลิเคชันทิมนะคะเพื่อรับสิทธิ์ในการรับประกันสินค้านานถึงหนึ่งปีค่ะและท่านสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะและรับสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับขอฝากด้ามฟรีลมนะครับรุ่น ห้าหนึ่งห้าเก้า เอ็กซ์ นะครับของ Puma นะครับหรือว่าก๊อกแก๊กลมนั่นเองนะครับและสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถพิมพ์มาสอบถามได้ที่ Facebook ปั๊มลม Puma นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พูม่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องธีรวัฒน์กรุ๊ปของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ